สำหรับการประชุม JBC เป็นการประชุมเรื่องของเขตแดนนะคะระหว่างไทยกับกัมพูชาทางด้านนายสิริพลอังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายเบนจามินสุการจนัตทีอธิบดีกรมสนธิสัญญาและกฎหมายกระทรวงการต่างประเทศ และพลพลเรือตรีสุรสันต์คงสิริโฆษกกระทรวงกลาโหม ได้แถลงกรอบการประชุมทวิภาคีคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาหรือ JBC สมัยพิเศษในวันที่ ยี่สิบสอง ขออภัยยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ก็คือวันนี้แล้วนะคะ โดยนายเบนจามินบอกว่าในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศกรมสนธิสัญญาและกฎหมายในฐานะที่เป็นฝ่ายเลขานุการการประชุมเราจัดให้มีการประชุม JBC สมัยวิสามัญในวันนี้และวันพรุ่งนี้ค่ะก็คือ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง ตุลาคมการประชุมจะจัดขึ้นที่จังหวัดจันทบุรีฝ่ายไทยก็จะมีคุณประสาทประสาทวินิจฉัยเป็นประธาน JBC ฝ่ายไทยส่วนฝั่งกัมพูชาจะมีนาย รัมเจียซึ่งเป็นรัฐมนตรีผู้รับผิดชอบสำนักงานเลขานุการกิจการชายแดนแห่งชาติกัมพูชาเป็นประธาน JBC ฝ่ายกัมพูชาค่ะการประชุมครั้งนี้ก็จะเน้นไปที่เรื่องของเขตแดนเป็นหลักค่ะและก็จะเป็นการประชุมต่อเนื่องจากครั้งก่อนที่มีขึ้นในช่วง สิบสี่ถึงสิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมาที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาฉะนั้นขอเรียนว่าการทำงานและการกำหนดประเด็นการหารือต่างๆเราต้องมีความสอดคล้องกันกับเวทีคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ จี บี ซี และคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือ อาร์ บี ซี คือทั้ง JBC จี บี ซี และ อาร์ บี ซี เราต้องมีความสอดคล้องกันทั้งหมดค่ะเพื่อให้ไทยเราสามารถผลักดันผลประโยชน์ของชาติได้อย่างเป็นเอกภาพเพราะการประชุม JBC สมัยพิเศษครั้งที่หนึ่งเมื่อวันที่ สิบ กันยายนที่ผ่านมาได้มอบหมายให้ JBC หารือกรณีบ้านหนองจานกับบ้านหนองหญ้าแก้วซึ่งหมายรวมถึงมาตรการรักษาความปลอดภัย ไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างรั้วเพื่อให้เกิดความชัดเจนในส่วนที่เกี่ยวข้องกับอำนาจหน้าที่ของ JBC ค่ะซึ่งก็จะสะท้อนความตั้งใจของฝ่ายไทยในการแก้ไขปัญหาเขตแดนระหว่างไทยกัมพูชาผ่านกลไกทวิภาคีที่มีอยู่นะคะดังนั้นจึงมีความจำเป็นที่จะต้องมีการประชุม JBC ขึ้นก่อนจะแจ้งผลกลับไปยังที่ประชุม จี บี ซี ซึ่งตอนนี้มีการประชุม จี บี ซี อยู่ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์นั่นเองค่ะประเด็นที่คาดว่าทั้งสองฝ่ายจะหารือกันนอกจากประเด็นที่กล่าวมาแล้วนะคะ ก็จะมีเรื่องของการเร่งรัดแก้ไข ที โอ อาร์ ปี สองพันสาม ในการนำเทคโนโลยีเรดาร์มาใช้ในการทำแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศค่ะแล้วก็การเสนอพื้นที่เร่งด่วนในการกำหนดเขตแดนโดยเฉพาะพื้นที่ที่ทั้งสองฝ่ายเห็นตรงกัน ฉะนั้นขอย้ำว่าการประชุมครั้งนี้จะเป็นหนึ่งในกลไกทวิภาคีที่ไทยเนี่ยจะดึงกัมพูชากลับเข้ามาสู่โต๊ะการเจรจาอย่างสันติวิธีอีกครั้งตามที่ได้รับมอบหมายจากรัฐบาล ส่วนทางด้านพลเรือตรีสุรสันต์บอกว่าการประชุม จี บี ซี ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ จะมีมาเลเซียกับสหรัฐอเมริการ่วมเป็นสักขีพยานด้วยนะคะ ซึ่งจะเปิดโอกาสให้บุคคลภายนอกเป็นผู้สังเกตการณ์แล้วก็จะมีการกำหนดแผนที่ให้รัดกุมมากขึ้น ดังนั้นการประชุม JBC ในวันนี้และพรุ่งนี้ จะส่งผลกับการคุยในที่ประชุม จี บี ซี ที่กัวลาลัมเปอร์ในวันที่ ยี่สิบสาม ด้วย
ค่ะ